พระเจ้าไม่ได้เรียกผมมาชนะเลือกตั้ง พระเจ้าเรียกผมมาให้เป็นผู้รับใช้ของประชาชน ของขวัญประเทศไทยจากกระทรวงศึกษาที่ท่านประธานมองเห็นไหมฮะนี่เหรียญบาทในมือผมนะกล้องซูมยังไม่เห็นเลยงบประมาณที่ให้อาหารกลางวันอย่างน้อยวันนี้ท่านจะต้องขอโทษสภาแห่งนี้ที่ทำตามที่พูดไม่ได้ คือถ้าพระเจ้าเรียกเราในทางนี้แล้วเรานอนง่อยๆพระเจ้าอาจจะใช้คนอื่นก็ได้ถูกไหมให้ไปห้าใช้ห้าไหมล่ะหรือจะฝังดินเพราะฉะนั้น human effort นี่มัน เรื่องปกติมันคือความรับผิดชอบกับเป็นเรื่องการได้ของดีจากพระเจ้ามาใช้มันให้ดีที่สุดเพื่อคนอื่นยังไง พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมปดิพัทธ์ สันติภาดานะครับสสจากพรรคก้าวไกลในฐานะของประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ วันนี้ผมอยากจะให้เอาจริงๆอย่าเรียกว่าหลงไหลนะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วมันไม่เหมือนเราหลงไหลฟุตบอลหรือหลงไหลอะไรนะก็คือเราก็รู้การเมืองในเชิง พื้นฐานเราชอบทำความเข้าใจกับปัญหา ก็เลยพอลองไปเจอปัญหาตอนที่ประเทศไทยขัดแย้งกันเยอะๆใช่ไหม แล้วก็มีรัฐประหารสองรอบ อืมเราก็เลยเริ่มไปดูรายละเอียดว่าทำไมปัญหาถึงเป็นอย่างนี้ข้อโต้แย้งของคนเป็นยังไงสนใจแบบนั้นแล้วก็คิดว่าการแก้ปัญหาแบบรายคนนะครับเช่นความยากจนการศึกษาที่เหลื่อมล้ำ เราไปให้ทุนการศึกษาเด็กก็เท่านั้น นะมันก็เต็มที่ในศักยภาพของเราที่เรามีเงินอ่ะมันก็ให้ได้ทุนสองทุนเพราะสุดท้ายก็คือมันโยงไปที่โครงสร้างของประเทศ ก็คือการเมือง policy งบประมาณใช่ไหม เราก็เลยเริ่มต้นคิดว่าไม่แก้ปัญหาแบบทีละคนไม่ได้แล้วมันต้องเข้าไปสู่ภาพใหญ่ อ่าก็เลยสนใจการเมืองขึ้นมา
ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่ผมลงพื้นที่ไปที่พิษณุโลก ตอนนั้นเนี่ยมีผู้ป่วยจากสารเคมีเป็นเป็นเรื่องที่เป็นกระแสดังมาก แล้วเขาก็เป็นคนที่พาให้ผมไปดู เวลาที่เขาพูดคุยกับ ประชาชน หรือเวลาที่เขายื่นมือไปจับ ผู้ป่วยเนี่ยผมคิดว่าเขาสัมผัสได้ว่าอ๋อคนนี้นี่ไม่ได้มาเพราะว่ามีกล้องอยู่ข้างหน้าเขาก็คิดว่าเขาเป็นผู้แทนรุ่นใหม่ที่เป็นทั้งแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่หลายๆคน แรงบันดาลใจให้กับสสในพรรคเรา แล้วก็แรงบันดาลใจให้กับสส ในซีกต่างๆ ที่เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่มีศรัทธาที่เข้มแข็งมาก
พี่อ๋องเป็นคนถ่อมใจ เขารับฟังทุกๆคน แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจทุกๆคน หรือว่าทำอะไรหรือช่วยคนอื่นๆได้ เท่าที่เขาจะทำได้นะ เขาเป็นคนทำงานจริงจัง
เขาเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำแล้วก็รับฟัง และเป็นคนวิเคราะห์ เป็นคนที่อยู่ตรงกลางจริงๆ ครับไม่ได้เอ็นเอียงไปทางไหน ใช้เหตุและผล ในการประเมิน สถานการณ์ แล้วก็เป็นคนที่ทุกคนไว้วางใจครับ
คิดว่าพรรคอนาคตใหม่โชคดีมากนะครับที่ได้คนอย่างหมออ๋องนะฮะเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเข้ามาเป็นผู้สมัครสสของพรรคแล้วก็ท้ายที่สุดเข้ามาเป็นสสในนามของพรรคอนาคตใหม่รวมถึงพรรคก้าวไกลด้วยเป็นหนึ่งในสสที่ผมรู้สึก ภูมิใจว่าเนี่ยคือสส อย่างที่เราต้องการ
ใครจะเป็นคนบอกได้ว่าฝ่ายไหนได้ตังค์เท่าไหร่ ใช่ป่ะ จะมาจากการเลือกตั้งหรือแต่งตั้งคือคำถามพวกนี้มันเป็น คำถามง่ายๆว่าในประเทศเรามีทรัพยากรอยู่เท่านี้ ที่ดินเงินภาษี whatever เนี่ยใครจะมาบริหาร แล้วใครมีอำนาจมอบให้ใครบริหาร มันอันนี้นิยามการเมืองแบบง่ายๆแล้วพอประเทศเรามันใช้การเมืองแบบตัวแทนในระบบประชาธิปไตยใช่ไหม มันก็เข้าสู่กระบวนการของพรรคการเมือง ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน เราก็เลยพูดถึงคำว่า reform เราต้องการการปฏิรูป ก็ไปเจอธนาธร เขาก็ไม่ได้เชื่อพระเจ้าแต่เขาคิดจะ reform ให้มันดี เราเชื่อพระเจ้าและอยาก reform ให้ดีก็เลย match เราเข้าไปที่พรรคเนี่ยเราไป คุย ว่าเราจะทำงานให้พรรค รณรงค์นะด้านสิทธิมนุษยชนด้าน การดูแลผู้ยากไร้อะไรเงี้ยครับก็คุยกันประมาณเนี้ย แต่ว่าในวันที่เราทำไปเรื่อยเราก็เห็นพระพรไง เราก็เลยรู้ว่าอ๋อพระเจ้าอยู่ด้วย
ครับสวัสดีนะครับ ก็พระเจ้าเรียกผมเนาะแต่หลายคนที่เคยรู้นะครับผมรับใช้พระเจ้าอยู่ในสมาคมนักศึกษาคริสเตียนไทยหรือว่านกทนะครับ สิบกว่าปีนะฮะแล้วก็มาร่วมรับใช้เป็นทีมของผู้เทศนาที่คริสตจักรสารสัมพันธ์ธนบุรีนะครับ
แกก็จะมาสอนพระคัมภีร์
ก็ชีวิตก็ลงตัวดี
มาเป็นเหมือนกับ mentor เป็นเหมือนที่ปรึกษาให้กับน้องๆอะไรเงี้ย แล้วผมไม่เคยเจอ คนไหนสอนพระคัมภีร์แบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยคือเขา แพรวพราวมากแล้ว เอ่อมันเป็นวิธีการอ่านพระคัมภีร์แบบอีกแบบหนึ่งอะที่โบสถ์ไม่ได้สอนเราอะ เออแล้วเราอ่านเสร็จแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบอันนี้มันว้าวเลยอะแล้วเรารู้สึกว่าวันนั้นอะเราเริ่มเป็นคริสเตียนตั้งแต่วันนั้นเลยอะ คือเราเริ่มเป็นคริสเตียนแบบเฮ้ย เราอยากเป็นคริสเตียนเองอะ
แล้วก็สิ่งสิ่งที่ชอบมากก็คือว่าเขาเขาเรียนรู้ที่จะแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าในชีวิต แล้วเขาก็รับเรื่องนี้แล้วเขาก็อธิษฐานจริงจังๆเลยว่าพระเจ้าจะใช้เขาในงานด้านไหน
วันที่ผมรับใช้พระเจ้าอยู่เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เราพยายามสอนแล้วก็ศึกษาเสมอเรียกว่าเป็น holistic gospel ก็คือเรื่องของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องแค่ รอดแล้วไปสวรรค์ แต่เราพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้เรื่องของอาณาจักรของพระเจ้าที่จะมาตั้งอยู่ความยุติธรรม ใช่ไหมความชอบธรรม การช่วยเหลือให้ความรักของพระเจ้าไปถึงคน ทีนี้มันก็มีแอเรียมากมายที่คริสเตียนไม่กล้าแตะอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยคริสเตียนจะไม่กล้าเป็นนายแบงค์ ไม่กล้าเป็นเซลล์ ไม่กล้าไม่กล้าขายประกันอะไรเงี้ยมันมันมีหลายอาชีพที่มันเป็นมายาคติ ว่าเราคริสเตียนเป็นไม่ได้ แล้วการเมืองคือ number one เลย เพราะว่าทุกคนก็คิดว่ามัน เต็มไปด้วยอำนาจความโลภแล้วก็ดูน่ารังเกียจด้วยซ้ำไปจริงๆอุดมการณ์การเมืองกับคริสเตียนเนี่ยกับความเชื่อใกล้เคียงกันมากนะ มันไม่ใช่ใกล้เคียงมันคู่ขนานกันแต่ว่ามันเป็นนามธรรมทั้งคู่ เมื่อเราเชื่อในอุดมการณ์ทางการเมืองชุดใดชุดหนึ่งเราสามารถผลักดันกฎหมายที่ดีขึ้นได้เพราะเราเป็น majority จุดจบชีวิตของเราคือการทำให้พระเจ้าพอใจใช่ไหม สิ่งนี้เรียกว่าการนมัสการ เพราะนั้นมันไม่สำคัญว่าเราชนะแพ้พระเจ้าไม่ได้ดูที่เราชนะแพ้แล้วพระเจ้าพอใจพระเจ้าพอใจ แรงจูงใจของเราพระเจ้าพอใจ character ของเราพระเจ้าพอใจ สิ่งที่เรา relate กับคน แต่ว่าในวันที่เราทำไปเรื่อยเราก็เห็นพระพรไง เราก็เลยรู้ว่าอ๋อพระเจ้าอยู่ด้วย นักการเมืองที่ดีก็ควรเป็นคริสเตียนที่ดี ก็หมายความว่าเราก็รักพระเจ้ารักเพื่อนบ้าน มันก็ simple
แต่คำพยานของผมวันเนี้ยที่อยากจะบอกพี่น้องทุกคนก็คือว่า มันไม่มีอะไรจริงๆที่พระเจ้าทำไม่ได้ มันไม่มีจริงๆนะพี่น้องในความธรรมดาของเราในความเป็นคนธรรมดาของเราเมื่อพระคุณของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรา เราจะกลายเป็นภาชนะของพระเจ้าที่ใช้ทำอะไรก็ได้ พี่น้อง นะ
รถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพิษณุโลกไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี อุตรดิตถ์เป็นสถานีต่อไปครับ
แล้วจู่ๆเมื่อปีที่แล้วนี้กลับบ้านมา เขาเกริ่นเกินมาว่า เห็นป้าแก่อายุมากแล้วก็แม่เนี่ยเอออยากจะมาอยู่ใกล้ นะไม่รู้ว่าพูดจริงหรือเปล่านะอยากรับมาดูแลพ่อแม่ เป็นลูกที่ดีอ่ะ ที่มาถึงปุ๊บเนี่ยไม่ใช่แหละปรึกษาว่าอ๋องอยาก มาทำงานการเมืองแต่แล้วก็มานั่งนึกอย่างเราครอบครัวคริสเตียนเนาะ ก็ว่าเขาจะ ทำงานรับใช้ มวลชนว่าเถอะ ไม่ได้เป็นธุรกิจการเมือง เอ๊ะมันก็ในพระคัมภีร์เราเนาะ ที่ผมเป็นคริสเตียนเนี่ยนะ ก็ สาวกพระเยซูเขาก็ไปประกาศไปอะไร ก็ถือเป็นการรับใช้ใช่ไหมมวลมนุษยชาติเนี่ยเราก็นึกกว้างๆแบบเป็นคริสเตียน ก็เลยไม่ไม่ ไม่ไม่ไปค้านเขา
รู้สึกยังไงเพราะว่า พอได้ยินคำนี้ก็นึกขำในใจเพราะตัวคุณแม่เองเนี่ย เป็นถึงเลขาสสมาแล้วนะ ทำงาน ก็ก็มีส่วนดูแลตรงนี้มา ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมลูกเราถึงได้เข้ามาวงจรนี้ แต่นึกๆในใจคิดอย่างเดียวว่า ถ้าพระเจ้านำเนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ
เนี่ยแหละอันนี้คนก็จะคุ้นเคยสสที่เปลี่ยนรูป
อีกอันนึงคือ ความตั้งใจของเขาในเรื่องครอบครัว คือเขาแบบ คืออย่างที่บอกคือเขาใจเย็นกับคนในครอบครัวแล้วเขา concern ครอบครัว อืมเพราะฉะนั้นคือเขาพยายามจะถ้าอะไรที่มันแบบทำให้กระทบครอบครัวเยอะอย่างเงี้ยเขาก็จะเลือกครอบครัวก่อน อืม เพราะเขารู้สึกว่าการทรงเรียกของพระเจ้าในการแบบ แต่งงานหรือสิ่งที่เริ่มต้นมันคือครอบครัวเงี้ยอืมก็คือจะคุยกันว่าแบบถ้าเราทำสิ่งอื่นได้ดีแต่ว่าครอบครัวมันพังเนี่ย มันก็ไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือ ข้อดีของเขาคือเขาก็คือ concern ครอบครัวก่อน
ปัญหาการละเมิดสิทธิทั่วไปก็หนักข้อขึ้นอีกผอ.ท่านหนึ่งที่จังหวัดสงขลาถูกผู้ปกครองแจ้งความเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศกับลูกสาวม สี่ของเธอแต่วันรุ่งขึ้นผอ.ท่านนี้พกปืนขึ้นไปหน้าเสาธงหนีตายกันจ้าละวันคำสั่งและประกาศจากกระทรวงที่ไม่มีผลเป็นแค่กระดาษ เอ สี่ ที่รกสำนักงานแบบนี้โรงเรียนกลายเป็นที่ที่ละเมิดสิทธิของนักเรียนอย่างต่อเนื่องไร้ความเกรงกลัวกฎหมายเป็นวันที่คุณครูกลายเป็นผู้ละเมิดกฎหมายซะเองโรงเรียนกลายเป็นอะไรไปแล้วครับ มันก็มีความบาปอยู่คลาสสิกอยู่สามอันนะ อ่าก็คือ power money แล้วก็ sex นะ ไอ้สามอย่างเนี้ยคือสวรรค์ของนักการเมือง อำนาจเรามี เงินเรามี เซ็กซ์ ผู้หญิงเข้ามาหาได้ไม่ยากเลย นะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายว่าความยากของการเป็นนักการเมืองคือความยากของการเป็นคริสเตียนไม่ใช่ความยากในการเป็นนักการเมือง พอชิมอำนาจปุ๊บ แล้วเราเตรียมตัวไว้ดีอ่ะมันไม่เปลี่ยนเรา พระคัมภีร์มันเป็น reflect อยู่แล้วว่าเราไม่รอดแน่ถ้าเราทำยังไง เพราะนั้นหน้าที่ของเราคือ ต้องรักษาไม่ให้ศีลธรรมของทั้งสองค่ายมันตกขอบ
อ่าแล้วทำให้แบบ ในความหลากหลายเนี่ยเราอยู่ร่วมกันเป็นพระกายได้เป็น เอ่อการยอมรับความแตกต่างได้
ผมคิดว่า เขาสอนผมเยอะมากเรื่องคำพูดในเชิงคำพูดนะเขาสอนผมเยอะมาก แต่ชีวิตเขาสอนเยอะยิ่งกว่าเรื่องแรกที่ผมประทับใจที่สุดคือเรื่องครอบครัว พี่หยองเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวจริงๆ แล้ว ผมไม่ค่อยมี ผมไม่ค่อยเห็นใครที่อายุใกล้เคียงกับผมและจะเป็นแบบอย่างในการเป็นพ่อได้ดีเรารู้สึกว่าเราเห็นแล้วเราเฮ้ยเราอยากเป็นพ่อแบบเนี้ยเออเรารู้สึกว่าเราอยากเราอยากรักครอบครัวแบบเนี้ยอันนี้เป็นข้อคิดหนึ่งที่เขาไม่ได้สอนตรงๆแต่ชีวิตเขาสอนมากเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเองก็อยากจะลงทุนชีวิตกับคนรุ่นใหม่ถัดไปเหมือนกันที่ผมอยากจะทำแบบที่เขาเปลี่ยนชีวิตผมให้กับแล้วผมก็อยากจะเปลี่ยนชีวิตแบบเนี้ยกับ น้องๆคนอื่นๆต่อไปเหมือนกันมันมันเป็น แรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ก็ขอบคุณพี่อ๋องครับ
คืออ๋องก็แทนกับผมว่าพี่น้องเงี้ยพี่ถ้าถ้าพี่รู้สึกว่าผมแบบว่า ห่างไกลจากการเป็นผู้รับใช้หรือว่าคนที่แบบเป็นแสงสว่าง <laughs> ช่วยเตือนผมหน่อยนะถ้าผมหยิ่งหรือว่าผมแบบทำอะไรที่ไม่ดีช่วยเตือนผมหน่อยนะ พูดอย่างนี้เลยนะพี่ก็โอ้เป็นแบบ คนที่แบบถ่อมใจมาก
แต่เราก็บอกสมาชิกว่าอาจารย์อ๋องคือคนคนหนึ่งที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้านะ พรรคเป็นเรื่องชั่วคราววันหนึ่งพรรคเปลี่ยนเปลี่ยนพรรคเปลี่ยนหัวเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้แต่ว่าตัวตนของเขาเนี่ยคือ ผู้รับใช้ที่ เป็นทีมงานหลักของโบสถ์แล้วเขาพระเจ้าเรียกให้เขาไปทำงานการเมืองงั้นเราก็อยากให้เขาไปได้ไปได้ไปได้ดีไปได้สำเร็จในสิ่งที่พระเจ้าเรียกเขา
อันนี้กินขนมเป็นยัง <laughs> เป็นแล้วนะกินเป็นแล้วนะ เนี่ยนะอันนี้คนก็จะคุ้นเคยสสที่เป็นลูก
เหตุผลหนึ่งที่พรรคก้าวไกลมาถึงตรงนี้ได้นะครับ ก็ มีพี่อ๋องเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ แล้วก็เป็นเสาหลักของภาคเหนือนะครับ สสภาคเหนือนะครับ ที่ลุยต่อครับผม
เขาเป็นสสพื้นที่คนเดียวที่ได้เป็นประธานกรรมาธิการแล้วก็เป็นกรรมาธิการที่สำคัญก็คือกรรมาธิการพัฒนาการเมืองซึ่งทำงานเกี่ยวกับเด็กทำงานเกี่ยวกับเยาวชนเนี่ย ก็เชื่อว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจเป็น passion เป็นความศรัทธาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ให้กำลังใจ
นะผมดีใจที่ได้ร่วมงานกับคุณหมอแล้วก็อยากจะบอกว่า ขอให้คุณหมอเป็นเสาหลักเป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไปเพื่อพัฒนาการเมืองไทยเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศไทยให้ก้าวหน้าต่อไป ไม่แน่ละวันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นรัฐมนตรีชื่อหมออ๋องก็ได้นะครับ
เรามีเป้าหมายเล็กๆกับใหญ่ๆ เป้าหมายเล็กๆที่มันจะเป็นแบบ ควิกวินของเรานะอ่าเช่นหนึ่ง เราจะให้ คริสเตียนมีมุมมองการเมืองที่ถูกต้องจากการมีนักการเมืองคริสเตียน ตรงนี้มันก็จะเกิดคำพยานชีวิตขึ้นในการ เล่าให้คนอื่นฟัง คือมันต้องไม่มีใครในประเทศนี้ที่แบบ ทำอะไรก็ได้ ผิดกฎหมายยังไงก็ได้ไม่ได้ เพราะเราต้องจัดสมดุลอำนาจใหม่ อยากเห็นนโยบายที่มันก้าวหน้าสำเร็จ นะเกษตรกรเนี่ยหลุดออกจากความยากจนกลายเป็นผู้ประกอบการให้ได้ รัฐสวัสดิการให้ได้ โรงเรียนที่ห่างไกลได้รับงบประมาณจนเขาแบบ พัฒนาโรงเรียนได้ทันทีเลย กระจายอำนาจออกไป กรุงเทพรถจะเลิกติดได้ยังไง มีทางเดียวต้องเอาคนออกจากกรุงเทพ แล้วคนจะออกจากกรุงเทพ ได้ยังไง ก็ต้องมีงานในต่างจังหวัด ใช่ป่ะ แล้วพอมีงานในต่างจังหวัดเกิดอะไรขึ้น พ่อแม่ลูกอยู่ครบถ้วน การทำประเทศนี้ให้ดีขึ้นเป็นการทรงเรียกแน่นอน อ่า ส่วนเราจะเป็นอาชีพนักการเมืองไหม หรือมีส่วนร่วมทางการเมืองแบบไหนเนี่ย อันนี้ขึ้นกับ เขาเรียกมันเป็นมันเป็น general กับเป็น specific เนาะ general เนี่ยชัดเจน เราต้อง ต่อต้านคอร์รัปชัน ปกป้องผลประโยชน์ รักษาผลประโยชน์ภาษี ปกป้องคนอื่นที่เป็นคนเล็กคนน้อยในสังคม อันนี้อาชีพไหนก็ทำได้ แต่พอเป็น specific เรื่องการเมืองเนี่ย มันก็ต้องมาเช็ค ว่าเรามีของประทานไหม อืม เรามี character ที่พร้อมจะเป็นนักการเมืองไหม แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องเป็นเหมือนผมแล้วค่อยมาเป็นนักการเมืองนะ แต่ว่ามันต้องมี inner บางอย่างที่แบบ คุณอยู่กับมันได้อะคุณรับแรงเสียดทานได้ คุณ คุณกล้าที่จะพูด ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณถูกต้องเนี่ย เส้นอำนาจเนี่ยคุณเดินได้ คุณเอาให้สุดเลย แล้วแบบจะได้ดูแลคนได้ ปกป้องคนได้ อืม
เราก็เคยบอกเขาอยู่เสมอตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ย นะอย่าอย่ากลางอย่าซ่า ถ้าทำตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย เจ้าถูกพระเจ้ากดลง แต่ถ้าเราถ่อมใจถ่อมจิตถ่อมใจเนี่ย พระเจ้าจะยกให้สูงขึ้น จะเป็นเปาะเป็นเกราะคุ้มภัยให้เรา
อืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องแบบยึดก็คือแบบความสัตย์ซื่อของเรา อืมความแบบซื่อสัตย์ที่เราแบบในเป็นเราแบบเนี้ยอืมแล้วก็ต้องแบบซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าที่เราจะรับใช้ เพราะว่าพอเรามีชื่อเสียง เรามีคนที่แบบเข้ามาหาเราเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราแบบไม่ถ่อมใจก็ได้ เพราะฉะนั้นสองอย่างเนี้ยเราต้องแบบยึดไว้ให้มั่น
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ เรารักษานิมิตความตั้งใจไว้ได้นะ ขอบคุณพระเจ้าที่ เอ่อ เวลา เวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือมันจะมีมาเสมอ นะ มีคนมีเงินมี timing ที่ดี ทำให้เรา confirm ว่าเราไปต่อได้ใช่ไหม ขอบคุณพระเจ้าที่ภรรยาเนี่ยอึดมาก อึดอึดจริงๆคือในวันที่แย่ก็แย่นะแต่หมายว่าเขายังแบบ confirm ให้เราไปต่อ